แม่นอนหลับไป2 วันแม่ไม่ได้กินน้ำ3 วันเลย ตื่นมาแบบจะตายอ่ะ แต่ก่อนฉันจะรู้สึก
คือแม่นอนหลับไป 2 วัน ตายแล้วปาฏิหาริย์บทใหม่
ฉันรู้สึกว่า
ตำนานบทใหม่เริ่มขึ้นแล้ว
ฉันโดนผูกคอ จริงๆฉันโดนผูกคอตอนฉันตื่นจากห้องผ่าตัด
ฮะ
แล้วไอ้ตีน้อยนึกว่าแม่ตาย
ผูกคอยังแม่
ฉันโดนผูกคอแล้วฉันเห็นคุณผมยาวนอนฟุบในจิตฉันน่ะ แล้วฉันร้องโวยวายพยาบาลมาล้อมเตียงเต็มเลย
อืม
ดูว่าแม่จะตายช่วยด้วยช่วยด้วยแม่โดนผูกคอหายใจไม่ออกไอ้ตีน้อยดูว่าแม่ตายแล้วแล้วฉันเห็นคุณผมยาวในแวบนั้น
ค่ะ
แล้วฉันลืมตาขึ้นมาเลย ฉันหลับไปเป็นวันน่ะ เหมือนฉันตายไปแล้วอ่ะ
สรุปแม่ตายแล้วเกิดใหม่
ใช่ แล้วตัวเองดู3 วันหน้ายุบหมดเลยไม่เจ็บด้วยเหมือนตอนทำนมอ่ะ
เป็นเพราะอะไรแม่เป็นเพราะปาฏิ
ถูกใจก็ฟังไม่ถูกใจก็ลบทิ้งไปอย่าด่า เขาไม่ได้เกิดมาให้ด่ากันนะคะเขาได้แต่ชื่นชมและอยากดูอยากเอาเป็นตัวอย่างอยากเป็นกำลังใจคนที่เขามีอะไรดีๆเขาไม่ด่าใครหรอกค่ะเขามีแต่สรรเสริญเยินยอกันคุณพูดถึงใครดีๆพี่น้องคุณครอบครัวคุณก็ได้ดีเพราะนั้นอย่าดูเสร็จเที่ยวด่าอย่าเที่ยวหมั่นไส้ไม่ถูกใจอย่าดูอย่าด่า เขาไม่ได้เกิดมาให้ด่ากันนะคะถูกใจก็ฟังไม่ถูกใจก็ลบทิ้งไปอย่าด่า